ช้าช้า หนูมาทำอะไรลูก หนูมาอาบแดดใช่ไหมลูก ช้าช้าหนูมาอาบแดดใช่ไหมพาพี่เต็งๆมาอาบแดดใช่ไหมพวกเรามาอาบแดดกันเนาะ นั่นๆหนูอย่านอนนะลูกหนูอย่านอนนะช้าๆนะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเช้า ตอนสายๆของวันพุธนะคะตอนนี้ก็10 โมงกว่าๆนะคะ ก็พาเด็กๆออกมา รับแสงแดดกันนะคะ เต็งไม่สบายนิดๆหน่อยๆนะคะก็เลยต้องพาเขามารับแสงแดดหน่อยนะ มีเต็งๆอยู่นี่นะ ไม่สบายบ่อยนะก็ชอบแสงแดดนะ มีแสงแดดก็เลยพาเขามารับแดดหน่อยนะคะบ้านเราไม่มีแสงแดดนะคะ มันเป็นตึกที่ แสงแดดเข้าไม่ถึงนะคะพวกเราก็หนาวนะคะ ก็เลยต้องพาเขามารับแสงแดดหน่อยนะ เต็งๆเหมือนฟันจะร่วงนะสองซี่นะคะทุกท่านนะ ก็แก่แล้วนะคะ เต็งๆ ฟันหนู จะร่วงแล้วใช่ไหมลูกเนี่ย คือเต็งๆเขาไม่ให้มีเลือดนะพวกเราก็ไม่กล้าดึงออกให้เขาหลุดเองนะคะ โอ้โหนะทุกท่านนะ เราก็ส่องเห็น ตัง1 เหรียญนะคะเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเอาดีไหมเนาะนี่ เนี่ย <laughs> ตัง1 เหรียญอยู่นี่นะทุกท่านนะ เจ้าสาวหนูเป็นไรลูก นั่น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 หนูจะนอนทำไมลูกมันสกปรกนะ เจ้าสาวชอบนอนถูไถนะคะเราก็ไม่ชอบนะคะ มารับลมชมวิวกันดีกว่านะคะป่าข้างหลังเนี่ยก็ดีนะเนี่ยอากาศดีนะคะกลัวแต่ยุงนะคะ แต่ก็มีเครื่องดักยุงดักหนูอยากดักอะไรอยู่นะคะใกล้ๆเนี่ยนะคะ ช้าๆดูพี่เต็งๆทำอะไรเนี่ย นะกล้องไม่ค่อยจะ อยู่นิ่งๆนะคะช้าๆนอนลง ช้าๆลุกขึ้นลูกสกปรก ดู ดูก็ทำนะคะทุกท่านนะ ช้าๆลุกขึ้นลูกสกปรกนะดูเนื้อตัวเขานะคะทุกท่าน หางานให้เราอีกแล้วนะเนี่ย ดูนะขนเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไม่สกปรกนะช้าๆนะ ไม่เหมือนเต้งๆนะเต้งๆเป็นเด็กสะอาดนะคะทุกท่านนะเขาจะไม่ชอบอะไรที่สกปรกนะ เขาก็เลยไม่สบายบ่อยนะ เขาสะอาดเกินนะเห็นน้ำเลอะๆนิดๆหน่อยๆเขาก็จะไม่เดินใกล้นะ ก็มารับลมชมวิวเอาแดดเอาอะไรกันนะคะทุกท่านเนี่ย ย่าอบชอบมากเลยเนี่ย ต้นไม้อย่างนี้นะคะ สีเขียวๆ ไม่รู้บ้านอะไรนะ ชอบ แบบนี้เป็นสีเขียวๆ สบายตานะคะ ย่าอบชอบนะ เนี่ย ตังค์ 1 เหรียญเนี่ย เช่าดีไหมเนี่ย หวยโศกอะไรเนี่ย ดู พ.ศ. ไหมทุกท่านนะ นี่นะคะทุกท่านเนี่ยนะ พ.ศ. อะไรดูหน่อยสิ ทำไมเรามองไม่เห็นนะ พ.ศ. นะ มี พ.ศ. อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องไปดูใกล้ๆ นะคะทุกท่านนะ นะ เต็งๆ ไม่สนใจเราแล้วนะคะทุกท่าน นะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อบกับเด็กๆ ด้วยเด้อนะคะ เสียงนกเสียงกานะคะ แล้วก็มองหาตัวเขาไม่เจอนะคะทุกท่านนะ เต็งๆ สบายใช่ไหมลูก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะคะ ย่าอบก็จะพยายามฟื้นฟูตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะทุกท่านนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เต็งๆ ช้าฉาด้วยนะ ขอจบคลิปไว้ที่เต็งๆ นะคะทุกท่านนะ เพราะว่าช้าฉาสกปรกต้องทำความสะอาดเขานะคะ บ๊ายบายค่ะ